เต้ยสู ก่อนอื่นได้บ่อ้ายเอ้ยข่อยนี่บ่เคยเตยสูงแต่คือ ยาที่สมโนพวกเราก็ตามเวลามามาขอเตยสูงน้องตลกของเจ้าบ่ได้เอาบ่โศกพอกับข้าข่อยเต้ยไปเต้ยมาให้น้ำตาเจ้าไหล ข่อยหัวในเจ้าโศกโศกใจที่มันแบบใดโศกไว้โศกตาโศกธรรมดาจนน้ำตาพาลง อ้าว แล้วตอนนั้นเตยโศกไม่ยิ่ง บ่มีสั้นเกเร
อ้าวอนุญาตบัดนี้เปลี่ยนใหม่ ยืนแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็ยืนยืนแล้วก็นั่งนั่งแล้วจังนอน เออแม่นล่างนั่ง ล่างนอนบ่มีมีแต่นอนล่างอยู่นี่เพราะว่าคอยนี่นอนล่างแต่ตอนนี้ จะด่าไม่เมยบ่อยลำเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก่าเก่าใจฉันแล้วมีแหงโด คนตายแล้วเอาไปฝังพยังกะจีขึ้นไปเรื่อยๆ อาขน่อยมาอยู่เมืองเราเนี่ยเก้าปีสิบปีขน่อยไปบาทดองฮีขน่อยไปทับพยีบาทขน่อยว่าฟอกฟอกบาทฟอกมีจะผุ พยีบาทดองฮีว่ามีช่องขุดมีฮีน้อยฮีใหญ่ อาพยีบาทดองฮีนี่ดีหลาย จักลูกบาทก็เป็นระเบียบเพียห้อยดี ฮีหน่อยฟอกกับป้าไปตีฮีหน่อยฮีใหญ่ฟอกกับป้าไปตีฮีใหญ่ คือประเทศเวียดนามบาทขน่อยนี่ฮีหน่อยฮีใหญ่ปงกังมึกเลย มาแล้วแต่เล่าว่าบาทเราไม่ฮีหน่อยฮีใหญ่เพื่อนเราก็เข้าใจ บอก อ่าแม่แม่ แม่อยู่ดองฮีนะแม่อยู่ฮีหน่อยหรือฮีใหญ่ ทางทางฮีใหญ่นี่ขน่อยเคยไป แต่ว่าฮีหน่อยนี่ขน่อยบ่ไปมันแก่หลาย เออ หาผู้หญิงไหนล่ะ มันเป็นจับได้ที่เขาแล้วพวกวิธีจะเป่าด้วยนี่กันนะ เอามามา มาเลย ยาดีมีคุณภาพ ใส่ได้สำหรับเพศนี้ กินข้าวบดแสบนอนบลับหมูอิดขี้ยง่ายหายไว้ อารมณ์บดี ปาจำเดือนมาปกติ อย่าลืม ยาดีมีคุณภาพต้องยาสเต็ปปูรูกาหำคูเท่านั้น ยาสเต็ปปูรูกาหำคูสนับสนุนโดยแป้งงัวกาซิโกยลำ แป้งนวดตาสิบไว้ละ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายใส่คู่กับแป้งนวดตาลำยาแอฟแอฟแอฟ แสดงว่าหมอนี่มักหญิงขายหลายเตียอยู่
ท่านบุญทวีคันมีงานโฆษณาอย่าลืมจ้างเลย สวงเฮือไปจังสัน เอาแบบฮักบ่ฮักใจก็ได้
ปลาเอ๋ยแก้มเจ้าปลาลาพอของน้องบอกว่าให้หาผู้สักดี เอามาเป็นสามีบ่ตีนมตีเท่า ถ้าแน่บ่ให้เอาผัวคือเจ้าบ่ให้เอาผัวตาน้อยย่านมาสอมาสน เพิ่นอยากให้หาเอาคนบริสุทธิ์สัตย์ซื่อ สาวหมอลำยังจืออยู่ความเว้าความจาของบิดามารดาเพิ่นเคยเว้าเคยว่าสู่แรง เศร้า สิไว้ไว้ในเด้อ เอ้ย มือนี่มาพบพ่อเบ้าลอกะต้อเขาคือจังเป็นตาเอาเดินเข้าตั้งหลายลน สั่งมาสนใจเดสั่งมาสนใจเดหาบ่มีผู้ใดพอ บ่าวรักเก่าใส่เอ้ยหาแต่ลนพวกสิพอยักพอเกี่ยวอยู่บ่นี้ บ่าวไฟฝากก็คือกัน ไปว่าหาแต่ลนพวกสิพอยักพอเกี่ยวอยู่บ่นี้ หาแต่ลนพวกสิพ่อยักพอเกี่ยวเหนียวแขน เหนียวแขนยักพอเกี่ยวเหนียวแขน จะแม่นเตื่อยเนาะ ตั้งโยนไว้ เออซื้อจักจักเห็นไหม ไปโพด มือนี้ บรรยากาศคือคืนสดชื่นมหาศาล สุขสำราญเจริญพรทั่วเขตดอนแดนบาน อยู่ในงานคืนนี้เป็นพิธีมหาโศกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกคงปกปักรักษาคุณพุทธสัมมาคงมาบุกมา คุณของแม่ของพ่อคงมาปกมาบังให้มีพละพลังเขียนแข็งแห้งยิ่ง คุณทั้งหมดทุกสิ่งอำนาจการปกครองแต่ทั้งหอดลุงหอดลุงแต่ทั้งหอดลุงมาเฟือแฝงนางหุ่มอยู่ในคุ้มปวงลำ เรียบร้อยบ่ละบ่อนสั่งนั่งฟังลมเป็นระเบียบ หาบอนเพียบพอนี้บ่มีพอพาย หมอลำ ขอโอกาสดวงหน้าเมื่อมาจวดในสนามข่อยในนามหมอลำขอโทษน้ำนักนี้ ยานว่ามีบกพร่องหรือลักเหลือไหลดองไปคิดของเหตุเขาอย่าทันว่าว่าแข็ง ว่าแข็งอย่าทันว่าว่าแข็ง ข่อยเป็นนักแสดงต้องออกให้ตั้งนา เพื่อให้สมคำว่าเกิดเป็นนักแสดงขั้นมันโหดไปแห้งกระเตือนน้องไว้แน่ อย่าเฝ้าเห็นตั้งแต่ดูถูกนินทาบาดนั่งก่อนไปหาผู้นั้นผู้นี้ ย้อนผู้ยาแต่กี้เป็นผ้าฝอนสองแขนฝอนไปหาผู้แทน คอยว่าฝอนไปหาผู้ฟังมาฟังนักหมอ ขอโทษน้ำเด้อพ่อ ขอโทษน้ำเด้ออายบาดนั่งหยอกนั่งจ้าถือว่าเป็นลีลาไปยิกไปหยอก เป้าทอนี้ก็สิบอกให้อายหมอแค่นั่งขอสองแขนไว้จอนจอนให้แน่ ให้แน่จอนจอนให้แน่พ่อแม่พาคอยป้อนเอาเองย้อนป้อนแขนป้อนแขนเอาเองย้อนจับป้อนแขน เอาป้อนน้ำกันเด้อผู้บ่าว ถ้าตีไหลใจให้อาย เดิกเดิกมากเปลี่ยนครูใหม่ ใส่ครูใหม่แหละพี่น้อง เบิ่งแน่หมอลำสี่พันดอนอยากฟ้อนเข้ามาเว เจ้ามีแล้วบ่อีแม่หรือว่าพันยานทั่วลาพัดหักษายามแลงยามเศร้า มีแล้วบ่ผู้เขาสอดบ่นอนนั่งมานั่งฟังลำนำกันสั่นบ่ หรือว่าทางอายใหญ่เมียบ่มีเมียบ่มานำที่นั่งหมอลำขอทำเพียงแดง ที่แม่ขอที่แม่ใบเล็กเล็กน้อยน้อยใบเล็กเอาก่อนจังไร มาเห็นอายแต่ละเทื่อเกือบหมอยเป็นลม ย่านแต่น้องบ่สมเพื่อลิ้นกับฟ้า จังแม่นยอดสง่าอายบ่าวคนดีคันเมียบ่มีสิเมื่อนำโลด บ่แม่นน้องเว้าโพดคันอายโอเคสิบ่เมื่อคันแย่พุ่นตัวน้องว่า สีเกี่ยมโตตั้งค่าน้ำอายคนดี สิบัวละบาดภาษีพี่ทุกคำเศร้า คันว่าพี่มีหนวดสิถือเนตรมานำบ่ตรีหมอลำก็บอกมาโลดที สาวนั่งสิหมอก่อนเขาจี้บ่ลืมเขานุ่มปังสิเอาไปเฮ็ดสังอุ้ยสัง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  สังสังสาวละก็บ่ว่า บ่ว่าสาวละก็บ่ว่าหอเป็นหัวน้องลาอยากยอดอ่อนเบาพี่สาย ฟอนมาหาผู้นี้ คนนี้ คอยว่าจักแม่นเป็นแฟนไผผัวไผนี่นอ นี่นอแฟนไผนี่นอสั่งมารอกะรอมาพอบ่อยากหนี อยากหนีไว้มาพอบ่อยากหนี บัดนี้สาวนาง สิหนีไปหาผู้ใหม่ ผู้ใหม่ไปหาผู้ใหม่เห็นสีแดงนางไก่ยักก็เกี่ยวให้ม่วนใจ ก่อนมาหาผู้นี้ พ่อกันบ่พ่อเข้าใจน้องอดคิดมา จากเป็นฮักบ่ฮักขอกันบ่พ่อนั่นเสตาสีหวานหวานเมื่อนักน้องบ่ อยากได้เมื่อเป็นพ่ออีน้อยนอนแสง บาดเกือบย่ำมือแรงเพราะอะไรมีผู้ยอม บ่เป็นเบานี้ดอกขวดแก้วขวดคำไปบ่เมื่อน้ำกันย่ำมืออื่นเศร้า เมื่อเฮ็ดหน้ากินเขาเอาเมียหมอลำนางหัวใจสิต่อตั้นแต่น้ำอายอีหลี ลำไปลำมาโหลดอิ่ม อีหลีแต่น้ำอายอีหลี